สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการกรุณา Talk to me นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีข่าวใหญ่นะคะ หลังจากที่มีการเรียกตัวบก.ลายจุดไปเข้ารายงานตัวกับคสช.แล้วก็ปรากฏว่าไม่ไปรายงานตัวตามคำสั่งนะคะ แล้วก็มีการหลบหนีนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในช่วงที่มีการหลบหนีนั้นมีการ สื่อให้คนที่สนับสนุนนะคะด้วยการใช้ Twitter แล้วก็ Facebook นะคะ ก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อโดนจับได้นะคะการจับครั้งนี้คอที่สนใจในเรื่องของเทคโนโลยีอาจจะเข้าใจนะคะว่าใช้วิธีการใดในการตามจับแต่ว่าสำหรับคนธรรมดาอย่างเรานะคะอาจจะไม่เข้าใจว่าการใช้ Twitter แล้วก็ Facebook เนี่ยนำไปสู่การจับกลุ่มได้อย่างไรไม่เฉพาะกรณีนี้เท่านั้นนะคะแต่ว่ามีหลายครั้งที่มีการใช้ IP Address ในการที่จะตามตัวผู้กระทำผิดนะคะวันนี้เราพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์นะคะถึงวิธีการใช้ IP Address ในการที่จะตามจับคนกระทำผิดสักครู่กลับมาติดตามค่ะ วันนี้คุยกันถึงเรื่องของการที่จะตามตัวผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ที่เราต้องการตัวหรือผู้ที่กระทำความผิดนะคะโดยใช้เทคโนโลยีก็มีตัวอย่างให้เห็นที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือการติดตามตัวผู้ชายรายหนึ่งนะคะซึ่งโดนคสช.เรียกนะคะแล้วก็ไม่มาตามหมายเรียกแต่ว่าในขณะนี้นะคะก็จะมีเรื่องของการพนันขันต่อในเรื่องของฟุตบอลโลกออนไลน์ด้วยนะคะจะใช้เทคโนโลยีในการที่จะจับหรือว่าตาม คนที่เราต้องการได้อย่างไรนะคะวันนี้เรียนรู้กันนิดนึงในเรื่องของ ไอ ที นะคะอยู่ในห้องส่งกับดิฉันคุณพงศ์วุฒิ ไพไพศาลกิจเป็นผู้เชี่ยวชาญ Microsoft Server Platform ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องชวนคุณพงศ์วุฒิมาคุยเพราะว่าตอนนี้
ครับผมยินดี
มีทั้งเรื่องบอลโลกเอาเรื่องบอลโลกเดี๋ยวพูดนิดนึงก่อนว่าทำไมถึงอยากคุยเมื่อเช้านี้ดิฉันสัมภาษณ์ท่าน
ครับ
รองผบตรนะคะท่านก็บอกว่าเป็นกังวลเรื่องของการจะพนันขันต่อในช่วงเทศกาลบอลโลกเพราะว่าเป็นห่วงเด็กๆนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดกรณีที่ไป เล่นกับโต๊ะบอลใหญ่ๆเนี่ยตำรวจพอจะทราบเบาะแสแต่ที่จะไม่ทราบเลยเนี่ยก็คือที่มันเล่นกันทางออนไลน์
อืม
เล่นกันในระหว่างหมู่เพื่อนเล่นกันในโซเชียลมีเดียหรืออะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
ก็เลยอยากจะชวนมานั่งคุยตรงนี้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นไปเรื่องนั้นก่อนเรื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่ตำรวจเนี่ยสามารถ
ครับ
จับนะคะ คนที่คสช.ต้องการให้ไปรายงานตัวได้แล้วก็หนีนะคะแต่ว่าในช่วงที่มีการหลบหนีไปเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางสื่อออนไลน์นะคะก็
ครับ ครับ
Twitter Facebook ทำไมนะคะ ในที่สุดตำรวจถึงสามารถตามจับได้เพราะว่าเท่าที่ดิฉันอ่านความรู้ที่น้อยนิดที่มีอยู่เนี่ยนะคะ จะตามได้ก็ต่อเมื่อมีหลักฐานที่สำคัญก็คือคอมพิวเตอร์ที่บุคคลดังกล่าวใช้
ครับ
ทำไมกรณีนี้ถึงตามได้คะ
ครับ คือผมเล่าเรื่องย้อนกลับมานิดนึงก่อนว่าโดยปกติเนี่ยการจะมาจับหรือว่าการจะมาดูหลักฐานต่างๆได้เนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ย
ค่ะ
ทุกครั้งเมื่อเราทำอะไรก็แล้วแต่กับคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีการบันทึกไว้เสมอในเครื่องคอมพิวเตอร์
อืม ทั้งทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรมันก็จะบันทึกไว้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์เวลาคุยเนี่ยจะคุยออกมาเป็นภาษาคอมพิวเตอร์เป็นเลขศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งซึ่ง
ที่ต้องถามละเอียดเนี่ยเพราะว่าดิฉัน ไอ ที Genius มากไม่รู้เรื่องเลยก็จะถามตั้งแต่พื้นฐานเลยเนี่ยนะคะก็คือทุกครั้งที่เราใช้มันจะมีการบันทึกไว้ว่าเราทำอะไรใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ ถูกต้องครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่คอมพิวเตอร์เนี่ยพยายามจะต้องสื่อออกมาให้กับผู้ใช้งานรู้เนี่ยก็คือ
อ่า
คอมพิวเตอร์ทำอะไรไปบ้าง เพื่อที่จะบอกได้ว่าอ้อตอนนี้นะคอมพิวเตอร์ทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
อืม
คนผู้ใช้งานเนี่ยจะได้รู้ว่าอ้อตอนนี้เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นกับคอมพิวเตอร์เราบ้าง
ประโยชน์ก็คือคนใช้รู้
คนใช้รู้
ค่ะ
แต่ประโยชน์ในทางอ้อมก็คือมีหลักฐาน
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้บ้าง
ในคอมพิวเตอร์บ้างอืม
ครับเช่นลงโปรแกรมไปเล่นเว็บไซต์นี้ไปเล่นเว็บไซต์นู้น
ค่ะ
นะครับใช้ password นู้นมีการโอนเงินมีการอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คอมพิวเตอร์จะมีการเก็บข้อมูลชุดนี้ไว้ทั้งหมดเลย
อ่า
ซึ่งผู้ใช้งานเองเนี่ยไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวครับ
คือมันเก็บไปเรื่อย
มันเก็บไปเรื่อยๆครับ อืม
ๆแล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ หาคนคนที่เราต้องการเขาหนีไปไม่อยู่แต่ถ้ามีคอมพิวเตอร์
ครับ เราสามารถ
เราสามารถ
ดูได้ครับว่าเขาเข้าไปใช้งานจริงหรือเปล่า
ดูได้
เขาเข้าไปเมื่อไหร่
อืม ค่ะ
นะครับแล้วไปทำอะไรคร่าวๆ
ฮะ
อันนี้เรารู้
ค่ะ
เรารู้ครับ
แต่ว่ากรณีที่เราพูดถึงเนี่ยตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีคอมพิวเตอร์
ครับ
เจ้าตัวแค่โพสต์ข้อความผ่าน Facebook Twitter
ถูกต้องครับ
ไปตามเจอได้ไงฮะ
ประเด็นคืออย่างนี้ครับพี่ เวลาเวลาที่เราเนี่ยคอมพิวเตอร์ต้องต้องเข้าใจหลักการของคอมพิวเตอร์ก่อนอันดับแรกนะครับอันดับแรกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกคือเวลาที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เวลาคุยกันเนี่ยคอมพิวเตอร์จะเหมือนกับการส่งจดหมายฉบับหนึ่ง
ฮะ อ๋อดิฉันจะส่งจดหมายให้คุณพงศ์วุฒิอ่ะ
อ่า ถูกต้องครับ
เอ่อเขตบางรักใช่ไหมฮะก็เขียนชื่อคุณพงศ์วุฒิไพไพศาลกิจนะฮะบ้านเลขที่เท่าไหร่
จะ ถูกต้องครับ อ่าลงไป บ้านเลขที่เท่าไหร่
อยู่อำเภออะไรเขตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
นะครับ อยู่อำเภออะไรถูกต้องครับ เช่นเดียวกันกับในคอมพิวเตอร์เนี่ยในคอมพิวเตอร์เวลาจะส่งข้อมูลระหว่างเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งซึ่งในกรณีนี้
ฮะ
ความหมายคือถ้าเกิดผมต้องการจะเขียนข้อมูลลงในโซเชียล
ค่ะ
เช่น Facebook Twitter
อืม
ข้อมูลเนี่ยจะถูกคุยจากคอมพิวเตอร์ของเครื่องคนคนนั้น ไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ Facebook หรือ Twitter
ซึ่งอยู่ที่ต่างประเทศ
ซึ่งอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้ หรือที่ประเทศไทย
อืม ค่ะ
ก็ได้
ค่ะ
นะครับ ทีนี้เวลาที่เขาคุยกันเนี่ยเขาจะต้องบอกว่าอ๋อปลายทางเนี่ยคือใคร ก็คือ Facebook
อืม
ต้นทางเนี่ยมาจากใคร
ค่ะ
ก็คือตัวผู้ใช้งานเอง
ค่ะ
โดยข้อมูลชุดนี้เนี่ยจะทำการส่งแล้วก็ใส่ว่าอ๋อบ้านเลขที่เนี่ยอยู่ที่ไหน ใครเป็นคนโพสต์โพสต์โดยใช้ชื่อใคร
เออ ค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะไปเก็บรวมในเซิร์ฟเวอร์
ไปเก็บรวมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หมดเลยที่ปลายทางครับซึ่ง
ที่ปลายทางนะคะอืม
อันนี้อีกเช่นเดียวกันคือผู้ใช้งานไม่รู้ครับว่าข้อมูลชุดนี้คอมพิวเตอร์เป็นคนส่งออกไป
แล้วมันทำอย่างนั้นเพื่ออะไรคะ
ทำอย่างนั้นเพื่ออะไรอย่างที่อย่างที่เรารู้กันครับว่าปัจจุบันนี้มีการละเมิดสิทธิของกันและกันเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับการมีข้อมูลชุดนี้เอาไว้มีประโยชน์อยู่สองด้าน ด้านแรกคือผมสมมุติผมเป็นผู้ให้บริการ
อืม
เช่น Facebook หรือ Twitter
อืม
นะครับคำถามคือถ้าวันดีคืนดีเนี่ยผมไปโพสต์หมิ่นประมาทใครสักคนหนึ่ง
อืม
ใน Facebook และ Twitter แต่ประเด็นคือบอกว่าพอโพสต์หมิ่นประมาทปั๊บคนฟ้องเนี่ยคนที่โดนฟ้องจริงๆแล้วถามว่าเป็นคนที่โพสต์หรือเป็น Twitter หรือ Facebook ครับ น่าคิดนะ
ต้องโดนหมดนะคะถ้างั้นต้องโดนหมดใช่ไหมคะเพราะทั้งคนกระทำแล้วก็เจ้าของผู้ให้บริการใช่ไหมคะค่ะ
ต้องโดนหมดครับเพราะอะไรเพราะว่าผม ผู้ให้บริการ ถูกครับ ทีนี้ผู้ให้บริการเนี่ยก็มีความกังวลว่าโอเค
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าฉันจะต้องโดนหางเลขด้วยสิ
คือมีความเสี่ยงในการที่จะโดนหางเลข
มีความเสี่ยง ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นผู้ให้บริการก็เลยจำเป็นที่จะต้องบันทึกข้อมูลชุดนี้ไว้ด้วย
อืม เอ๊ะแต่ว่าตอนที่เราไป register ใช้ Twitter Facebook เนี่ยรู้สึกเขาจะบอกเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเขาจะมี term of condition อยู่ถ้าเกิดเราลองอ่าน
ใช่แล้วเราก็ agree agree แต่บางทีเราไม่ค่อยได้อ่านนะเราก็แบบว่าไอ้นั่นอะไรขึ้นมาเยอะๆก็
ดีๆ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
agree ไว้เลยเพราะว่าอยากใช้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ เพราะว่า ผมเชื่อว่าตามนิสัยของผู้ใช้งานโดยทั่วไปเนี่ย
ฮะ
พอมีอะไรขึ้นมากดให้ติ๊กถูก
อ่า agree ไปเหอะใช่ไหมคะ
มีให้ตอบกดเอ๊ะมีให้ถามว่า yes หรือ no เนี่ยโดยส่วนใหญ่ติ๊กถูกแล้วก็
อืม
yes
แต่นั่นคือเขาบอกเราไว้แล้วว่าสิ่งที่คุณจะส่งมาทั้งหมดเนี่ยเราจะเก็บไว้เป็นหลักฐาน
โดยที่ยังไม่ได้อ่าน ถูกต้องว่าเขา เขาจะเก็บไว้ เขาจะเก็บไว้เป็นหลักฐาน นะครับทีนี้พอเข้ามาในกรณีนี้เนี่ยนะครับในกรณีนี้อย่างที่เรารู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลต้นทางปลายทางเนี่ยมีการเก็บข้อมูลอยู่ทั้งคู่
อืม อืม
นะครับ เริ่มไม่ยากละ
อืม
เริ่มไม่ยากแล้วเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดผมเป็น คนที่มีสิทธิ์
ค่ะ
ในใน ในการเรียกผู้ต้องหาสักคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ขอความร่วมมือครับใช้วิธีการขอความร่วมมือไปที่
ไปที่ไหน
Facebook ก็ได้ไปที่ Twitter ก็ได้ถูกต้องครับ
ก็ที่อเมริกาเลยนะคะ ฮะ
เพื่อบอกว่าเฮ้ยตอนนี้นะเรามีกฎหมายแบบนี้อยู่
อืม
เราขอความร่วมมือในการขอข้อมูลชุดนี้นะ
แต่ว่ามันก็เป็นเส้นบางๆกันอยู่ระหว่างสิทธิ
ถูกต้องครับ
ในเรื่องของการสื่อสารหรือว่าสิทธิเสรีภาพของบุคคลใดบุคคลหนึ่งกับ
ถูกต้องครับ
เรื่องของการทำความผิดหรือว่าการทำอาชญากรรม
ถูกต้องครับ
ทีนี้ คนที่จะขอหรือว่าทางการนี่ก็ต้องอธิบายกับทางเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมคะว่านี่มีความจำเป็นยังไง
ครับต้องมีเหตุผล ต้องมีเหตุผลครับ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณในการให้บริการด้วย
ค่ะ
ว่าการให้บริการเนี่ย อ่า จะมีการปกปิดข้อมูลของผู้ใช้งานเนี่ยมากน้อยขนาดไหน
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
มีทางเดียวเลยก็คือต้องไปขอข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์มีทางอื่นไหมคะ
ๆมีครับ
คืออะไรคะ
อันนี้เป็นทางแรกครับที่เราสามารถจะบอกได้ว่าอันนี้เป็นวิธีหนึ่ง
ฮะ อืม
แต่ถามว่ายากไหมค่อนข้างยากเพราะ
เพราะ
เราต้องมีการติดต่อกันจากหลายๆที่
อืม
แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งคือโดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาผู้ใช้งานใช้งานนะครับอย่างที่บอกแล้วว่าจะมีการบันทึก ตัวที่เป็นหมายเลขประจำตัวของตัวเองเนี่ยหรือว่าเลขที่บ้านเนี่ย
ฮะ
เราเรียกมันว่า ไอ พี address
ไอ พี address ฮะ
นะครับ ซึ่งในเจ้าตัว ไอ พี address ตัวนี้เนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยจะวิ่งเข้าไปให้จะวิ่งเข้าไปสู่ผู้ให้บริการ ไอ เอส พี
อ่า
นะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ตบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ทุกๆเจ้าเลย
สมมติดิฉันใช้ของ ที โอ ที
อ่าถูกต้องครับ
เวลาดิฉันใช้หรือว่าเข้า Facebook ไอ พี address ของฉันก็จะไปโผล่ที่
มันจะวิ่งไปที่ที
ทีโอ ที
โอ ที
อ่าค่ะ
ถูกต้องครับแล้วที โอ ที ค่อยส่งข้อมูลต่อไปให้ Facebook
ค่ะ
นั่นแปลว่าในความเป็นจริงแล้วผมเนี่ยมีข้อมูลอยู่สองจุด
อ๋อ
ถามว่าตอนนี้เริ่มง่ายขึ้นไหมครับ
ก็ง่ายขึ้นเพราะว่าคุยกันรู้เรื่องกว่าใช่ไหมคะ
เริ่มคุยกันรู้เรื่องกว่าครับ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นประเด็นที่ที่สามารถทำได้อีกตัวหนึ่ง
อืมก็แปลว่าที่ตามได้ก็อาจจะเป็นไม่ต้องไปถึงขั้นขอข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์
ถูกต้องครับ
แค่จากตรงนี้ก็ได้
ถูกต้องครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ
ค่ะแต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดดิฉันไม่ใช้ login ของตัวเองนะคะไปใช้ของคนอื่นนะ
ครับ
หรือว่าปลอมขึ้นมาได้ไหม
เป็นไปได้ครับ
ค่ะ
เป็นไปได้ครับทีนี้ถึงแม้ปลอมยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่ยังไงก็ต้องนั่งอยู่เครื่องใดเครื่องหนึ่งถูกไหมครับ คือคือถึงถึงแม้ว่าผมจะปลอมยังไงก็แล้วแต่ยังไงผมต้องใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างเนี่ยในการส่งข้อมูลออกไป
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งอุปกรณ์พวกนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ค่ะ
มี ไอ พี address ทั้งหมด
เอายกตัวอย่างอย่างนี้คุณพงศ์วุฒิตามตัวดิฉันอยู่ดิฉันติดเงินไว้
ครับ
ล้านหนึ่งนะคะตามตัว
ครับ
ดิฉันบอกว่า catch me if you can <laughs> ตามมาจับเลยได้อยากจับได้นะคะ
ครับ
ฉันก็โพสต์ Facebook Twitter บอกว่าคุณพงศ์วุฒิตามมาเลยนะคะแต่ว่าดิฉันเนี่ยใช้
ครับ
address ของน้องสาว
โอเค
แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ของน้องสาวด้วย
ครับ
แล้วก็ให้น้องสาวเป็นคนเขียนด้วย
ครับ
ตามดิฉันได้ไหมคะ
คือตรงนี้ถ้าเกิดเป็นเคสลักษณะแบบนี้คนที่จะโดนเนี่ย
คือน้องสาว
จะไม่ใช่พี่กรุณา
อ๋อ
แต่จะเป็นน้องสาวพี่กรุณาครับซึ่งน้องสาวพี่กรุณาจะเป็นพยานละ
ค่ะ อื
ว่าอ๋อพี่เป็นคนใช้นะ
ม แต่ว่าถ้าเกิด พี่ใช้ address ของน้องสาวแต่ใช้คอมพิวเตอร์ ของตัวเอง
ครับ ก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ
มันก็จะย้อนกลับมาเหมือนเดิมคือก็จะตามตัวมาถึงเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นๆแล้วต้องระบุหรือว่าสามารถชี้แจงให้ได้ว่าใครเป็นคนใช้ณตอนนั้น ซึ่งถ้าถ้าถ้าในมุมผมเนี่ยผมบอกว่าอ๋อคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านผม
ค่ะ
อ่าผมไม่บอกหรอกว่าใครเป็นคนใช้
อืม
สิ่งที่จะโดนคืออ่าถ้าอย่างนั้น คอมพิวเตอร์อยู่ในบ้านนั้นใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแปลว่าในบ้านนี้สมรู้ร่วมคิดกันหมด
อืม
คือเราไม่มีหลักฐานที่จะไปแย้งเขาถูกไหมครับว่า
กรณี ค่ะ
คอมพิวเตอร์ตรงนี้เป็นของใคร
ก็คือโดนหมดเลย
ถูกต้องครับคืออาจจะไม่โดนทั้งหมดหรอก
บางคนอาจจะถูกกันไว้เป็นพยาน
ถูกต้องครับอาจจะถูกกันไว้เพื่อสอบถามข้อมูลต่อ
อืม แปลว่าในกรณีนี้เนี่ยตำรวจก็สามารถที่จะเขาเรียก narrow down ก็คือตีวงแคบใช่ไหมตีวงแคบว่าตกลงใครเป็นผู้ต้องสงสัยบ้างแล้วใครจะเป็นพยานหรือว่าจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้บ้าง
สโคป ตีวงแคบลงมาได้ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็อาจจะเอาเหตุผลหรือว่าหลักฐานอย่างอื่นมาเพิ่มเติมแล้วก็ตามตัวได้
ถูกต้องครับ
ตอนที่ได้ข่าวเนี่ยคุณพงศ์วุฒิคิดว่าจะตามได้ไหมฮะ
ใจเนี่ยคิดไว้อยู่สองทางครับพี่
ค่ะ
ทางแรกคือตามไม่ได้หรอก
อืม
เพราะถ้าไม่เอาจริง คือถ้าเกิดไม่ได้ตั้งใจที่จะตามจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ยังไงก็ตามไม่ได้ แต่ถ้าเกิดตั้งใจที่จะตามจริงๆมีโอกาสครับ
เพราะฟังฟังดูมันก็เหมือนยากนะไม่ยากใช่ไหมฮะ
มันไม่ยากและมันไม่ง่ายครับ
ฮะมันมันยากตรงไหนเมื่อกี้ฟังดูก็ดูเหมือนไม่ยากก็ เอ่อใครให้บริการ ที โอ ที ใช่ไหมก็ไปหา ที โอ ที จบใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับคืออย่างนี้ครับลองลองพี่ลองคิดภาพย้อนกลับมาดูว่าสมมุติ ผมเป็นคนที่ต้องการจะโพสต์หมิ่นประมาทใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ
ผมหยิบโทรศัพท์มือถือผมขึ้นมาเลยซึ่งเพิ่งไปซื้อมา
อืม
นะครับเสร็จแล้วผมก็ซื้อซิมที่เป็นลักษณะแบบ prepaid
ค่ะ
ก็คือเติมเงินไม่ต้อง regis อะไรทั้งนั้น เห็นไหมครับใส่ซิมเข้าไปในเครื่องจับโพสต์เลยปึ้งสมัคร account ใหม่เสร็จปุ๊บผมโยนโทรศัพท์มือถือทิ้งเลย
ค่ะ
คำถามคือตามตัวผมเจอไหมครับ
อันนี้งงแล้ว
คือผมซื้อโทรศัพท์มาใหม่
<laughs> ค่ะ
ผมโพสต์หมิ่นประมาท
ค่ะ
แล้วผมโยนโทรศัพท์ทิ้งเลย
เจอสิคะ
ทำไมถึงตามผมเจอล่ะครับ
ก็โทรศัพท์มันก็บันทึกทุกอย่างที่เราใช้ไป
อ่าถูกต้องครับแต่ว่าผมตั้งใจที่จะเอามาโพสต์หมิ่นประมาทอย่างเดียวเลย โพสต์เสร็จปุ๊บผมโยนทิ้งเลย
อ๋อ อืม
สุดท้ายผมจะตามเจอแค่ถึงตรงที่ผมใช้โทรศัพท์ครั้งสุดท้ายถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าแต่ทีเนี้ยในการตามเนี่ยอย่างที่บอกว่า เทคโนโลยีนี้ไม่ได้เอาไว้ใช้สำหรับในการระบุและก็ชี้ชัดว่าคนคนนี้อยู่ตรงนี้ทำอันนี้
ค่ะ
แต่เป็นการสโคปออกมานะครับว่าตีวงแคบว่าเอาตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้นะประมาณนี้ซึ่งเราสามารถที่จะใช้หลักฐานแวดล้อมอื่นๆเนี่ยมาช่วยได้เช่นกล้องวงจรปิด
ฮะ ค่ะ
ถูกไหมครับว่าอ๋อณตอนนี้เวลานี้
อ๋อค่ะ
มีใครอยู่แถวนี้บ้าง
ก็ใช้เป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานในการตามหาใช่ไหมคะ
นะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการตามหา ถูกต้องครับ
เดี๋ยวต้องถามนิดนึงเพราะว่าคุณพงศ์วุฒินี่ศึกษามาเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้
ถูกต้องครับ
ไอ ที ใช้เทคโนโลยีในการแกะรอยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวอยากรู้ว่ามีประสบการณ์อะไรนะคะที่อยากจะเล่าให้กันฟังหรือเปล่าแล้วก็ ที่ต้องไม่พลาดเลยนะคะในช่วงของฟุตบอลโลกนะคะที่มีการพนันขันต่อกันเนี่ยตำรวจว่าจะเอาจริงเอาจริงได้หรือเปล่าบนโลกออนไลน์นะช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
ครับ ครับ
คุณพงศ์วุฒิแล้วศึกษามานานนะคะแล้วก็เป็นคนที่สนใจในเรื่องของการแกะรอย
ครับ
โดยการใช้ ไอ พี Address กรณีที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นกรณีที่หลายคนให้ความสนใจเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่นะคะแต่ว่ามีเรื่องไหนบ้างที่อยากจะแชร์กันที่อาจจะเป็นประโยชน์ที่จะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการใช้ ไอ พี Address ในการตามตัวผู้กระทำผิดหรือว่าคนที่เราอยากจะเจอ
ครับอืมก็อย่างอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องบอกแล้วก็ต้องเรียนให้ทราบคือใครก็แล้วแต่เนี่ยที่คิดจะทำอะไรที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต
ต้อง
นะครับต้องคอยระวังตัวเลย
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันมีการในอินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือว่าคอมพิวเตอร์เองในระบบเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยจะมีการเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้เสมอ
เราไม่ให้มันเก็บได้ไหมฮะเดี๋ยวนี้คนเก่งจะตาย
อืมสิ่งหนึ่งที่ไม่ให้มันเก็บได้คือเราสามารถ control หรือควบคุมเนี่ยได้เฉพาะเครื่องตัวเอง
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วเวลาเราไปใช้งานเนี่ยเราต้องไปใช้งานที่เซิร์ฟเวอร์
ยังไงเซิร์ฟเวอร์ก็มี
ยังไงเซิร์ฟเวอร์ก็มีเก็บเพราะว่าเขาต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นเป็นประเด็นแรก
อืม
ประเด็นที่สองเนี่ยถ้าเกิดมามองเอ่อเทคโนโลยีนี้ในแง่ของข้อดีบ้าง
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นการตามเด็กหายนะครับหรือว่าเร็วๆเอ่อเมื่อเมื่อก่อนนี้เนี่ยจะมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งนะครับที่มูลนิธิกระจกเงา
อ่า กระจกเงาค่ะ
นะครับใช้วิธีการเดียวกันนี้แหละในการตามแกะรอยเด็กที่ถูกลักพาตัวไป
คือใช้ ไอ พี address เนี่ย
ใช้ไอ พี Address เนี่ยในการค้นหาเด็กที่เล่นพวกแชทหรือว่าออนไลน์พวกนี้นะครับเล่นเกมออนไลน์แล้วถูกหลอกไปพวกนี้ก็สามารถจะตามตัวได้โดยผ่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ พี Address
อืม
แต่เป็นส่วนหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งในการหาหลักฐานนะครับเพื่อที่จะไปตามหาเด็กเนี่ยต่อได้
ค่ะ ค่ะแต่อันนี้คน
อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่ง
คนที่เขาคล่องมากๆคนที่เขารู้มากๆเนี่ยเขาอาจจะเอามาเป็นอีก
เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะมาหลอกมาโกงมาตามอะไรเราอันนี้กรณีแบบนี้ก็มีเยอะใช่ไหม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เรามีวิธีป้องกันตัวเองไหมคะ
มีครับ
ทำยังไงดีฮะดิฉันใช้เป็นอย่างเดียวแต่ว่าไม่รู้วิธีป้องกันเลย
อ่า ครับ อันดับแรกเนี่ยต้องบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยไม่ใช่วิธีการที่ง่ายซะทีเดียว
ค่ะ
ในการที่คนทั่วไปเนี่ยจะเอามาใช้งานได้แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปที่คนทั่วไปเนี่ยจะเรียนรู้หรือศึกษา
อืม ค่ะ
นะครับวิธีการป้องกันหลักๆนะครับคืออย่าพยายามอย่าพยายามนะครับทำเขาเรียกว่าทำตัวเองเนี่ยให้เป็นจุดเสี่ยง
เช่น
อ่าเช่นยกตัวอย่างเช่นบอกว่าไปใช้งานในลักษณะแบบนี้
ฮะ
ไปใช้งานในลักษณะที่เป็นการละเมิดสิทธิคนอื่น
ไปหมิ่นประมาทไปว่าไปกล่าวหาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะค่ะ
ไปหมิ่นประมาทไป ถูกต้องครับ ถูกต้องครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำได้
อืม
กับประเด็นที่สองคือโดยส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่มักจะเจอกันคือไอ้เจ้าตัว ไอ พี Address เองเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าเราเนี่ยป้องกันตัวเองไม่ได้หรอกเพราะว่าในตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นตัวเก็บข้อมูลให้
ค่ะ
ถูกไหมครับ ส่วนหนึ่งที่ที่มักจะโดนกันเสมอและเจอกันเป็นประจำคือเรื่องของการดักจับข้อมูลต่างๆนะครับผ่านเจ้าตัวไอ
ก็เอ็ดเวิร์ดสโนเดนใช่ไหมฮะเอ็ดเวิร์ดสโนเดนที่อเมริกาข่าวใหญ่มาก
พี ถูกต้องครับ
ลักษณะแบบนั้นก็คือทางรัฐบาลไปคุยกับเซิร์ฟเวอร์
ไปคุยกับเซิร์ฟเวอร์เลย
บริษัทที่ให้บริการเลยแล้วก็ดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์เลยใช่ไหมฮะแบบนั้นเลย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับซึ่งอันนี้ผิดจรรยาบรรณ
ค่ะ
แต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับกฎหมาย
เออ
ในของแต่ละประเทศเองนะครับ
แต่นั้นก็อ้างเหตุผลเรื่องความมั่นคงใช่ไหมฮะค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องครับ
แต่นั้นคือคือสามารถ
สามารถทำได้
ทำได้ใช่ไหมฮะ
สามารถทำได้ครับ
ตอนนั้นมีใครออกมาบ้างทั้ง Facebook ทั้ง Yahoo ทั้งอะไรออกมา
ทั้งถูกต้องครับ ทุกที่เลยครับ
ทุกที่เลยนะคะ
ทุกที่เลยครับ
นะแล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกนะคะ
ใช่
ทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือเมื่อสักครู่คุณพงศ์วุฒิพูดไว้น่าสนใจมากบอกว่าให้ระวัง เวลาทำอะไรบนอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นถึงเทศกาลบอลโลกแล้วจะพนันกันผ่านอินเทอร์เน็ต
ถูกต้องครับ
ต้องระวังไหมคะ
ก็ต้องระวังครับ
แล้วแล้วตำรวจจะรู้ได้ยังไง ถ้าสมมติลาดิฉันบอกว่าเอา เอาคู่นี้คู่นี้เท่านี้เท่านี้ แต่ว่าใช้เป็นรหัส
ครับโอ้ท่านี้ค่อนข้างจะยากครับ
ยากใช่ไหมคะเพราะว่าเพราะว่าเราจะคุยอะไรอะไรกันก็ได้ใช่ไหมคะค่ะ
ค่อนข้างจะยากครับ ถูกต้องครับเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับพี่ว่าในระบบคอมพิวเตอร์เองเนี่ยคอมพิวเตอร์จะรู้แค่ว่าใครโพสต์
อืม
ใครไม่โพสต์
ค่ะ
แต่ในทางกลับกันในเรื่องของรหัสที่ใส่ลงไปเช่นคู่นี้เป็นชื่อนี้ <laughs> คู่นี้เป็นชื่อนู้น
ค่ะ
นะพวกนี้เนี่ยก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ตำรวจเนี่ยจะต้องหาวิธีในการแกะข้อมูลพวกนี้ออกมาด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งถามว่าจะป้องกันได้ทั้งหมดไหมผมว่ามันป้องกันทั้งหมดไม่ได้
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเราให้ความรู้
ค่ะ
นะครับเราให้ เขาเรียกให้ให้เป็น awareness ให้กับไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่คิดจะทำลักษณะแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ให้เขาลองคิดดูใหม่ว่าถ้าเกิดทำไปแล้วถูกจับได้ไม่คุ้มนะ
เพราะว่าตอนนี้มีการพูดเยอะเรื่องของการเล่นพนันออนไลน์
ถูกต้องครับ
มันคืออะไรฮะ
พนันออนไลน์ใช่ไหมครับ
พนันออนไลน์คืออะไร
คือจริงๆในพนันออนไลน์เนี่ยจะมีอยู่หลายรูปแบบ
ค่ะ
นะครับในในหลายๆรูปแบบเนี่ยที่ตำรวจเนี่ยยังจับได้ยาก
อืม
เพราะว่าในการพนันออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะไม่ค่อยอยู่ที่ประเทศไทย
อยู่ต่างประเทศหมด
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ต่างประเทศกันหมด
จะไปขอก็ ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็อาจจะไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ และบางประเทศมีกฎหมายที่ไม่ให้ข้อมูลแบบนี้กับรัฐบาล บางรัฐบาลด้วย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมาก
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ก็จะไปถูกเซิร์ฟเวอร์พวกนี้จะถูกเก็บอยู่ที่ประเทศพวกนั้นเนี่ยเกือบหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ ทางรัฐบาลเองหรือทางตำรวจเองเนี่ยทำการแกะรอยค่อนข้างจะยาก นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าถึงแม้จะแกะรอยไม่ได้หรือว่าไปขอความร่วมมือกับเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้แต่ยังมีอีกวิธีหรือว่ายังมีอีกวิธีอื่นๆเนี่ยที่สามารถจะตามตัว ใกล้และก็ใกล้เคียง
อ่า
พูดง่ายๆคือมันก็มีวิธีในการที่จะตามตัวจากผู้เล่น
อ่า
แทนที่ไปตามตัวจากเซิร์ฟเวอร์ถูกไหมครับ
ตามตัวจากผู้เล่นตามยังไงฮะ
อ่าผมก็ตามว่าอ๋อถ้าผู้เล่นคนนี้เนี่ย
ฮะ
สมมุติมีการโพสต์ไปแล้วเรารู้ความสัมพันธ์ว่าเขาไปเล่นอยู่ที่อื่นด้วย
ฮะ
นะครับเล่นอยู่ในไทยด้วยซึ่งอย่างที่บอกครับว่าคนทำผิดเนี่ยโดยปกติมักจะทิ้งหลักฐานอื่นๆไว้เสมอ
อ่า
เช่นผมบอกว่าปกติเนี่ยผมเล่นเว็บเมื่อไหร่เนี่ยผมจะใช้ชื่อเดิมเดียวกันเสมอเลย
ฮะ
ชื่อว่าพงวุฒิหนึ่ง
อ่า
ผมไปเล่นเว็บนี้กับพงศ์วุฒิหนึ่งพงศ์วุฒิหนึ่งมาจาก IP Address เบอร์เดียวกันซึ่งเขาเล่นอยู่ในประเทศไทยถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
ผมก็ไปแกะรอยจากเซิร์ฟเวอร์ประเทศไทยแทน
ค่ะ เหมือนอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะคะค่ะ
อ่า ถูกต้องครับ ว่าอ้อไปเล่นที่นี่นะไปเล่นที่นี่นะแล้วแกะรอยจาก user เลยย้อนกลับไปหาเซิร์ฟเวอร์แทน พูดง่ายๆเหมือนกับเราเอาตัวล่อไว้ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วเราใช้ วิธีการล่อจาก มีมีตัวล่อเนี่ยเพื่อที่จะให้เราเข้าถึงตัวใหญ่ได้ อย่างนี้ก็เป็นไปได้
แต่กรณีนี้ก็ทำไม่ได้กับทุกคนต้องเฉพาะรายใหญ่ๆเท่านั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เพราะว่าถ้าไปตามทุกคนนี่ก็คงจะปวดหัวเหมือนกัน
โอ้เป็นไปเป็นไปได้ยากมากครับ
เพราะนั้นไอ้พนันออนไลน์เนี่ยมันจะยังไงดีฮะ
ถ้าจะตามทุกคน ถามว่าถ้าจะทำการติดตามหรือว่าจะทำการปิดเว็บไซต์พวกนี้เนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่พอจะทำได้ก็คือบล็อก
บล็อกเลย
ถูกต้องครับบล็อกไม่ให้สามารถเข้าเว็บนี้ได้ ซึ่งเป็นวิธีการทั่วไปที่ ไอซี
ค่ะ
ที เนี่ยชอบทำ
ค่ะ
นะครับบล็อกเว็บไซต์หมิ่นประมาทบล็อกเว็บไซต์ที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์พวกนี้โดยปกติ ไอ ซี ที ไทยเนี่ยทำอยู่แล้ว
โอ้แต่บล็อกนะถ้าคนเก่งๆเอาอย่างคุณพงศ์วุฒิเนี่ยรู้วิธีการเข้าไปใช่ไหมฮะอย่างช่วงที่มีการบล็อกนู่นบล็อกนี่บางทีเนี่ยคนที่มีความรู้เรื่องไอทีเนี่ยก็สามารถจะเข้าไปถึงเว็บไซต์ตรงนั้นได้โดยไม่มีปัญหา
ถูกต้องครับ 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 ถูกต้องครับก็อันนี้เป็นเรื่องของจรรยาบรรณแล้วครับ
ค่ะอืม
เป็นเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องของ เอ่อ จรรยาบรรณของผู้ใช้งานเอง
ค่ะ
ว่าอยากจะใช้งานให้มันถูกกฎหมาย
ค่ะ
หรือว่าอยากจะใช้งานให้มันผิดกฎหมายอันนี้
อ่า
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องมามาสื่อสารให้กับสังคมเนี่ยรับรู้ด้วย
ค่ะ
นะครับ
คุณพงศ์วุฒิสนใจเรื่องไอทีมานานแล้วนะคะศึกษาเรื่องนี้มาทะลุปรุโปร่งพอสมควรนะคะเห็นแนวโน้มของการใช้ไอทีในเรื่องของการตามตัวผู้กระทำความผิดแล้วก็การ
ครับ
กระทำความผิดหรือว่าการก่ออาชญากรรมเนี่ยมากขึ้นมีบทบาทมากขึ้นยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับเทคโนโลยีปัจจุบันนี้มันมีความทันสมัยมากขึ้น
อ่า
มีความง่ายมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นดาบสองคม ถ้าพูดถึงในมุมของการติดตามตัวเนี่ยแน่นอนเทคโนโลยีที่มีความฉลาดมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ทำให้มีการตามตัวได้ง่ายขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่งพอย้อนกลับมาเนี่ยเทคโนโลยีที่ดีขึ้นฉลาดขึ้นก็ทำให้ ผู้ร้ายหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีเนี่ยก็เอาเทคโนโลยีตัวนี้ไปใช้งานในอีกแง่หนึ่งได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังเน้นย้ำอยู่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับจรรยาบรรณการใช้งาน นะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยถามว่าจะไปป้องกันได้ทั้งหมดไหมผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
เป็นไปยากเป็นไปได้ยากมากครับ
แล้วคนก็นิยมคนก็ติดคนก็ใช้กันเยอะด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ทีนี้ในแง่ของคนที่ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างตำรวจล่ะคะก็ต้องมีวิธีการที่ต้องเรียกว่าศึกษามากขึ้นในการที่จะตามไล่ตามจับ ไอ้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่มันตามไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ
มองเห็น พัฒนาการหรือว่าเห็นจุดโหว่จุดอะไรของบ้านเราหรือเปล่าคะในการที่จะใช้งานตรงนี้ค่ะ
จริงๆถ้าเกิดไปพูดถึงเทคโนโลยีของทางรัฐบาลเอง
ค่ะ
นะครับหรือว่าทางการการทหารการในในในมุมของการสืบสวนเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าเทคโนโลยีที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ล้าหลังกว่า
อ๋อ
กว่านะครับ
ค่ะ
กว่า เทคโนโลยีที่ทหารเนี่ยใช้งานอยู่
ค่ะ
หลายปีเลย เพราะว่าโดยปกติเวลาถูกพัฒนาพวกเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาเนี่ยจะถูกพัฒนาขึ้นมาจากวงการของการทหารก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วค่อยเอาเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ย
อ๋อดิฉันเคยได้ยินว่า WhatsApp นี่ก็รู้สึกมาจาก
ส่งลงมา
เอฟ บี ไอ หรือว่าซี
ถูกต้องครับ
ไอ เอด้วยใช่ไหมคะ
ต้องครับมี
คือการสื่อสารระหว่าง
ถูกต้อง
ในในหมู่ Intelligence Service ก่อนนะคะ
ถูกต้องครับ ในเทคโนโลยีที่เราใช้กันปัจจุบันเนี้ย
ฮะ
ที่เป็นผู้ใช้งานใช้งานจริงๆเนี่ยจริงๆมาจากโซนโซนนี้ทั้งนั้นเลย
ฮะ ก็คือพัฒนามาเพื่อความมั่นคงก่อนแล้วก็ค่อยมาให้ประชาชนทั่วไปใช้ใช่ไหมคะ
<laughs> ถูกต้องครับ ถูกต้องครับคือพอพัฒนามาปั๊บเนี่ยอันไหนเริ่มล้าสมัยปุ๊บจะเริ่ม
อ๋อเริ่มมาให้เราใช้อ่า
โยนลงมาให้ใช้ละ ใช่ที่ที่ไม่ยอมออกมาโดยเทคโนโลยีที่มันทันสมัยเลยแล้วเอามาให้ user หรือว่าผู้ใช้งานใช้งานเลยเนี่ยเพราะเหตุผลความมั่นคงเนี่ยนะครับ
ค่ะ แปลว่า I can catch you if I want to ใช่ไหมคะคือผมจับได้ถ้าผมอยากจะจับนะฮะไม่ใช่ catch me if you can ใช่ไหมคะเพราะว่าเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยอย่างที่คุณพงศ์วุฒิบอกก็คือมันเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาเพื่อความมั่นคงก่อน
ถูกต้องครับ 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 นำ ถูกต้องครับ
แล้วก็เอามาใช้งานกับประชาชนทั่วไป
ถูกต้องครับอันนี้คือไม่ไม่รวมเทคโนโลยีที่เป็นพวก user เป็นคนพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ
อืม
ก็จะมีเทคโนโลยีส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากโซนทหารโซนอะไรพวกนี้ทั้งนั้นเลย
ซึ่งมีความซับซ้อนมาก
มีความซับซ้อนกว่าเยอะมากเลยครับ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรเอาช่วงบอลโลกก่อนเนี่ยคนที่คิดจะใช้เรื่องของ ไอ ที ในการที่จะไป เล่นการพนันหรือว่าทำอะไรในช่วงนี้
ครับก็อย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือ เทคโนโลยีเนี่ยมันมีประโยชน์ ทีเนี้ยเราเอาเวลาเนี่ยไปใช้เทคโนโลยีให้มีประโยชน์ดีกว่าที่จะเอาไปเล่นการพนันแบบนี้ซึ่ง
ฮะ
ต้องบอกว่ามันไม่คุ้มหรอก ถ้าเกิดเราเล่นไปแล้วโอเคได้ก็โอเค <laughs> ไม่เป็นไรอันนี้คือในมุม
ฮะ ฮะ
นะครับแต่อีกมุมหนึ่งคือแล้วคุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณถูกจับ
อืม
นะครับ มันเสียอนาคตเลย
ค่ะค่ะ
นะครับซึ่งก็จะเป็น ตราติดตัวไปเลยว่าอ๋อคุณเนี่ยเป็นคนผิดนะ
ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะที่ให้เกียรติในรายการของเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะและทั้งหมดก็คือกรุณา
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Talk to me ในคืนนี้นะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้ดิฉันและคุณพงศ์วุฒิลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ